สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากรีดยางคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ว่าสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไอ้นี่ครับ ไอ้กับดักผึ้ง เอ้ย ไอ้กุ้ง ดักกุ้งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> กับดักกุ้ง แม่บ้านกำลังใส่อาหารอยู่ครับ มันสิเป็น สิเอาอาหารไก่มาใส่พ่อแม่พี่น้อง อาหารเม็ดนะผม อาหารเม็ดของให้ไก่นั่นแหละครับ เอามาใส่ นี่ ผมว่าสิใส่วังนี่ แล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างขึ้นไปเทิงจักหน้อยหนึ่ง แล้วก็สิไปใส่พุ้นหลังหนึ่งครับ สิใส่จักสองหลังก่อน พ่อแม่พี่น้อง ลองเบิ่งครับว่ามันจะมีกุ้งหลายบ่ มากรีดยางครับผม กรีดยาง นี่ ลูกสาวมาฮับเนี่ย <laughs> ลูกสาวนิน ลูกสาวตาล พุ้นครับ แม่บ้านกำลังใส่เหยื่ออยู่พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง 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 เหยื่อนี่ ผมพาดักกุ้งพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อ นี่ เดี๋ยวเด้อ แม่บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวยกก่อน นี่ครับ อีหยังแม่บ้าน อาหารไก่บ่ อาหารไก่ นี่ครับ สิดักไว้สองหลังพ่อแม่พี่น้องเนี่ย นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้ว สิเป็นเหยื่ออาหารไก่พ่อแม่พี่น้อง อาหารเม็ด ไปลุ้นกันครับพ่อแม่พี่น้อง พุ้นละ ผมสิใส่ทางหน้านี่หลังหนึ่ง แล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทางในอีกหลังหนึ่งครับผม ไปกันครับพ่อแม่พี่น้อง ไป ไปกัน ลุย ลุยครับผม มากรีดยางแล้วก็ลุ้น เอากับดักมาลุ้นพ่อแม่พี่น้อง ถ้าได้ก็คือได้กับข้าวพ่อแม่พี่น้อง ได้อาหารไปกิน มากรีดยางนำ บ่เคยใส่จักเทื่อหรอกพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็สิลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เอ๊ะ จักเขาวางน้ำเลิกน้ำตื้นปานใดอะเนาะ เนี่ย วางนี่ละวะเนาะ เอา เดี๋ยวผมวางนี่ละพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ละ เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เอา เบิ่งเด้อครับนี่ ผมก็สิวางไว้จังซี่ละครับ นี่ จั่งมาลุ้นกันพ่อแม่พี่น้อง กรีดยางแล้วก็ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าๆ นั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง จั่งมาลุ้นกันครับ แม่บ้านผมบอกว่าบ่ต้องไป ให้กลับไปวางไว้ทางลุ่มพุ้นพ่อแม่พี่น้อง ไป เอา วางผู้ละหลังครับ สรุปแล้วแม่บ้านเพิ่นก็อยากลองวางเบิ่ง มาลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามันได้ ถ้ามันว่ามันเข้าท่าก็สิพาพ่อแม่พี่น้องดักกุ้งกันแล้วบัดนี้ มื้อเว็นพ่อแม่พี่น้อง ดักกุ้งแน่ แล้วก็ดักหนูแน่พ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ พุ้น อยู่พุ้นหลังหนึ่งครับ ช่องพ่อใหญ่งัวเพล channel พ่อแม่พี่น้อง ที่นี่ผมขอตัวไปพากันไปกรีดยางกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ นี่หลังหนึ่งเนาะ อยู่ทางในพุ้นหลังหนึ่งฮะ 4 ทุ่มจังมาพ้อกันครับผม อ้าว พ่อแม่พี่น้อง กรีดยางแล้วล่ะครับ โอ้ย มาเบิ่งนี่ มันล้มพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เบิ่ง โอ้ย บ่เป็นท่าแล้วเด้ตัวเนี้ย มาแม่บ้านมาเอาขึ้นเบิ่ง เดี๋ยวมาจับขึ้นเบิ่งไว้ <laughs> มันล้มพ่อแม่พี่น้อง มันตามจริงมันต้องตั้งไว้ขี้ดินเนาะ มีบ่ มีกุ้ง มีกุ้งบ่ ยกขึ้นดู มีบ่ มีแต่อีปู
มีแต่อีปู
<laughs> มีแต่อีปูหินพ่อแม่พี่น้อง เอาที่ตัวนี้เดี๋ยวผมสิย้ายหม่องเนาะ ย้าย เดี๋ยวเด้อ พุ้นนะครับ ย้ายลงไปลุ่มพุ้นครับ หม่องพุ้นละ ทั้งพุ้นละ ทั้งแสงไฟผมพุ้นครับ เออ
ปูอะ พุ้นนะปูใหญ่เนี่ย
อู้ อีปูใหญ่ก็มีบาดนี้ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ปูใหญ่
เนี่ย
อู้ อาหารปู ปูขี้ไก่ ปูน้อยครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
พุ้นนะปูอะ
เออ มีแต่อีปูมากิน
ปูมาตัวใหญ่ๆ เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
เออ นี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อกุ้ง เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย เสียดายมันล้มพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อ
โอ้ มันล้ม
นี่ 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 กุ้ง อู้ ตัวใหญ่แท้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เออ
ปูไม่ได้จ้ะ
ปูขี้ไก่เนาะ
เออ ว่าปูอะ
อู้ นี่ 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 เด้อ เด้อ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ออกเด้อ นี่ นี่ นี่ก็ตัวหนึ่งครับ อีปูพ่อแม่พี่น้อง
ปูไม่ได้จ้ะ
บ่เคยดักกันจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็พากันดักเทื่อแรกก็เลยบ่ฮู้ว่าสิดักจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เขียด ได้ยินเสียงเขียดฮ้องบ่พ่อแม่พี่น้อง มันสิเป็น บ้านผมเพิ่นเอิ้นอีแยง เอิ้นอีแยงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เออ มันสิมีเฉพาะหน้าหนาวครับผม แต่ว่าพี่น้องทางประเทศลาวเพิ่นเอิ้นเขียดบักหนาว เออ เขียดบักหนาว มันสิมีเฉพาะหน้าหนาว เพิ่นก็เลยเอิ้นเขียดบักหนาวละว่าเนาะ เออ ผมก็บ่แน่ใจคือกัน เอ้า บ่หลายใหญ่ห่างพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นตัวนี้มีบ่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง มึงเด้อ โอ้ย มีแต่อีปู เบิ่ง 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 เดี๋ยว ให้เบิ่ง เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวเด้อ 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 โอ้ย มีแต่ปูขี้ไก่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ปูตัวน้อยๆ นะครับ อู้ ถ้าเอาไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลานี่ ปลาค่อใหญ่คือสิคักอยู่นี่ เดี๋ยวเด้อ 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 เอ๊ะ เฮ็ดจั่งใด๋หนอสิได้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เอาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับ กุ้งบ่มีดอก มีแต่อีปูครับ เบิ่งเด้อ มันสิเป็นปู นี่ เดี๋ยว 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 ถอย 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 นี่ครับ สิเป็นปูตัวน้อยๆ จังซี่พ่อแม่พี่น้อง ปูขี้ไก่ครับผม นะ นี่ครับ ไปแล้ว บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยว เอาอีปูออกแล้วผมสิไปดักหม่องใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ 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 เท เท เทเอาอีกนะ
มันต้องมัด มันก็ต้องห้อยไว้อย่างงี้ก่อน
เออ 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 เอา นี่ก็มีแต่อีปูคือกันครับ <laughs> เบิ่งเด้อ โอ้ อีปูน้อยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ เบิ่ง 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 มีแต่ปูน้อย เอ๊ะ
เข้าได้ออกบ่ได้
บ้านผมเอิ้นปูขี้ไก่ครับผมเนี่ย เออ โอ้ บ่มีกุ้งเลยพ่อแม่พี่น้อง สรุปแล้วบ่มีกุ้งเลย เอา บ่เป็นหยัง เดี๋ยวผมสิไปดักหม่องใหม่ครับผม ไป เดี๋ยวผมสิพาไปดักหม่องใหม่เนาะ ไปครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ ผมถือมาอันหนึ่งเนาะ อยู่นำแม่บ้านผมอันหนึ่ง ผมสิไปดักอยู่ทางใน อยู่ทางในพุ้นครับ ไป มันเป็น มีแต่หินพ่อแม่พี่น้อง มันเลยมีแต่อีปู อีปูขี้ไก่ บ้านผมเอิ้นอีปูขี้ไก่ครับผมนะ แบบนั้นนะ นี่ ผมว่าสิย้ายมาหม่องนี้ครับผม จักสิเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ที่นี่ก็มื้ออื่นเช้าพุ้นแหล้วครับ จั่งมาเบิ่งกัน จั่งสิได้มายามพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ากรีดยางแล้วแล้วก็สิกลับเข้าไปในบ้านครับผม เดี๋ยวเด้อ เอ๊ะ ทำเลหม่องใดเนาะ เป็นตามีกุ้ง บ่เคย ผมก็บ่เคยดักกันจักเทื่อเนาะ กับแม่บ้านก็บ่เคยดักกันจักเทื่อ เอ๊ะ นี่บ่หึพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นเตอะจังซี่บ่หึ เออเนาะ เอาลองเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ละ หม่องนี้เนาะ เดี๋ยว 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 เอาหม่องที่มันเป็นดินครับผม มันเป็นดินมัน นี่ นี่ ให้ก้นมันนี่ครับ ปักลงดินมันจั่งสิบ่ลอยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เอ๊ะ เดี๋ยวย้ายหม่องก่อน เอาหม่องนี้แล้วว่าเนาะ เอา นี่ครับ หม่องหั้นก็เป็นหินพ่อแม่พี่น้อง หม่องตั้งหม่องแรก ผมเลยย้ายมาหม่องนี้ เอา จักสิเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นจั่งมาลุ้นกัน ลุ้นกันอีกเทื่อหนึ่งครับ มื้ออื่นผมสิออกมายามแต่เช้าอยู่ ไปครับ เดี๋ยวผมสิไปดักอีกอันหนึ่งครับผม งูพ่อแม่พี่น้อง งูป่าครับผม งูป่าในน้ำพ่อแม่พี่น้องนี่ โศกโศกมันมันพ้องู <laughs> เดี๋ยวย้ายกัน ตาลเอ้ย ตาลเอ้ย ลูกสาวมาส่งพ่อแม่พี่น้อง อ้าว แม่บ้านผมย้ายมานี่เนาะ แต่ว่าผมสิเอาไปทางในพุ้นครับ ไป ตัวนี้มันล้มพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เอาตั้งไว้กับดินเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเขียดเนาะ เขียดบักนาวพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ พี่น้องทางประเทศลาวเพิ่นเอิ้นเขียดบักนาว นี่ นี่เพิ่นกำลังฮ้องกันครับ เพิ่นกำลังจับคู่กันพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ ตรงไหน นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง เขียดบักนาวพ่อแม่พี่น้อง บ้านผมเอิ้นอีแยงพ่อแม่พี่น้อง สิมีเฉพาะหน้าหนาวครับผม สิมีเฉพาะหน้าหนาว เขียดนี่ เนี่ย อีปู โอ้ย มีแต่อีปู เห็นอีปูแล้ว เอาตั้งไว้นี่ อีปูก็สิเข้าเด้นี่เนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวไปพุ้นดีกว่า ไป ไปพ่อแม่พี่น้อง อู้ ฮ้องคักเด้อพ่อแม่พี่น้อง เขียดนี่ นี่ ผมว่า ตัวนี้สิเป็นบวกใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นวังใหญ่ เอานี่ละว่าเนาะ เอ้า สิบ่มีบ่กุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ละว่า นี่เนาะ เออ เอาละ ตั้งนี่ ปักดินไว้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาเด้อบัดนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นกันครับผม โอ้ย ย่านมีแต่อีปูแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาจั่งใดก็ซ่างครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นกันครับผม ทีนี้ผมก็สิกลับบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อครับ กลับบ้านไปนอนก่อน เดี๋ยว ผมถ่ายเบิ่งโตมันฮ้องนี่ อยู่ไสล่ะ โอ้ อยู่ทางในพุ้นพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ โอ้ เขียดอีแยงพ่อแม่พี่น้อง เขียดบักนาว พุ้นน่ะ เห็นบ่พ่อแม่ เห็นบ่ครับพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไอ้นิน แม่บ้านผมถ่ายอยู่พุ้น ไป ทีนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นกันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ขอตัวกลับบ้านไปนอนก่อนครับ พ้อกันตอนเช้าครับผม เอานินสวัสดีก่อน นินสวัสดีไหม นินเอ้ย นิน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะ มาแล้วครับ มายามกุ้งที่ผมดักไว้เมื่อคืนเนาะพ่อแม่พี่น้อง 8 โมงกว่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นกันว่าสิหมานบ่ ว่าสิมีกุ้งหรือว่าสิมีปูพ่อแม่พี่น้อง ไปกันครับ นินเอ้ย นินเอ้ย นินหวัดดีก่อนไหม หวัดดีค่ะ ลูกสาว ตาลเอ้ย ตาลเอ้ย ตาลอยู่ดีๆ เดี๋ยว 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 อยู่ดีๆ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นพากันไปเที่ยวมา เปียกเบิด เพิ่นไปหมุ่นขี้หญ้า ขี้หญ้ามันมีน้ำหมอกเนาะ เบิ่ง ขนเพิ่นเปียกเบิดพุ้น ไอ้ตาล ไอ้นิน ไอ้ตาล ไป พ่อแม่พี่น้อง ไปกันครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งยางผมก่อนเนาะ นี่ครับ นี่ที่มากรีดเมื่อคืนพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ยังบ่ทันได้หยอดน้ำกรดครับ มายามกับดักกุ้งก่อนพ่อแม่พี่น้อง นี่เช้าแล้ว ตอนเช้าๆ พ่อแม่พี่น้อง ไป คุณครับ ไปครับ ไปนินไป ไปเร็ว ไปเร็ว จักสิเป็นยังไงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปลุ้นกันครับ แล้วครับ ลงไปในห้วยพุ้นนะ นินไป ตาลไป ไปเร็ว ไปเร็ว ไปกันครับพ่อแม่พี่น้อง ลงมาในน้ำเทินแล้วนี่ครับ ไป ใส่ไปนี่เมื่อคืน มีแต่อีปูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ มีแต่อีปูครับผม น้ำก็บ่เลิกอะละพ่อแม่พี่น้อง ย่างได้ ยามมื้อคืนนี่หาอีปูก็ได้พ่อแม่พี่น้อง อีปู ปูนา ปูนา แต่ว่ามันสิลงน้ำเทินพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ปูนานี่มันพ่อแม่พี่น้อง แต่กี้ก็หลายหลาย แต่กี้ ส่ำสิหากินนี่ ผมย่างมาแถวนี้ก็ได้กินแล้ว อุ้ย นกไปแล้วพุ้น เบิ่งไอ้นินไอ้ตาลพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ไปแล้ว นินเอ้ย ตาลเอ้ย ลูกสาวพุ้นนะครับ พุ้นน่ะ ตั้งอยู่พุ้นพ่อแม่พี่น้อง ไป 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 ใกล้สิฮอดแล้ว เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับ ช่องพ่อใหญ่งัวเพล channel พ่อแม่พี่น้อง พุ้นครับ ตั้งอยู่ทางกลางพุ้น ผมก็บ่เคยดักเคยใส่จักเทื่อเนาะ ใส่เทื่อแรกจักสิเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ไป เป็นจั่งใด มีกุ้งบ่เนาะ นี่ครับนี่ มึงเด้อ <laughs> ตั้งไว้ทางกลางจั่งซี้เลยพ่อแม่พี่น้อง มึงเด้อ เอาเด้อ เด้อ โอ้ย มีแต่อีปู มีแต่ปูขี้ไก่อีกแล้ว เบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อครับนะ พุ้นปูขี้ไก่ กุ้งบ่มีเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อ้าย บ่มีกุ้งเลยบาดนี้ <laughs> มีแต่อีปูพ่อแม่พี่น้อง มีแต่อีปูขี้ไก่ นี่ แต่ว่าปูแถวนี่มันหลายพ่อแม่พี่น้อง ปูขี้ไก่ เดี๋ยวผมจั่งสิเทออกให้เบิ่งเนาะครับ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม พุ้นนะ กลับไปทางเก่าพุ้นครับพ่อแม่พี่น้อง หมานแต่อีปูพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย <laughs> ไป เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ สิเป็นจั่งใด <laughs> อันนี้ในตาลพุ้นนะ ขึ้นไปเทิงๆ แล้ว เดี๋ยวมันก็กลับลงมาหรอกพ่อแม่พี่น้อง นี่มาแล้วพุ้น <laughs> เอาไว้ทันขาดคำ ก็สิยามแล้วก็สิเข้าไปในบ้านก่อนพ่อแม่พี่น้อง จั่งสิออกมาหยอดน้ำกรดใหม่ครับผม พุ้นนะ อันนี้ในตาลไปพุ้นแล้วครับ ไป ตาลเอ้ย ตาลมาพี่มา ไป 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 นี่ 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 ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งไป เอาเบิ่งสิมีกุ้งบ่หลังนี้ ผมก็ย้านมีแต่อีปูแล้วล่ะ <coughs> มาลุ้นกันครับผม พุ้นนะ ไอ้นี่ในตาล ไปแล้ว พุ้นครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางหน้า ไป ไป มาดู มีกุ้งบ่เนาะ พุ้นนะ เห็นบ่ครับ ตั้งอยู่พุ้น เอา ลุ้นกัน ลุ้นกันครับผม ลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดนี่ครับ นี่เด้ นี่เด้ เห็นยังล่ะ นี่เด้ ตาลเด้ พุ้นนะ <laughs> อ่ะครับ พ่อแม่พี่น้องมา เอาเบิ่ง มีกุ้งบ่ อันนี้ หลังนี้ ว้าย บ่มีอีกแล้ว มีแต่อีปูอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง มีแต่อีปูครับผม ปูขี้ไก่พ่อแม่พี่น้อง เอา เดี๋ยวผมจั่งสิไปเทรวมให้เบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นโตใหญ่ปานใด อีปูขี้ไก่ครับผม อ่ะ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันเนาะ แต่ว่าก็ได้แต่อีปูเนาะ เดี๋ยวผมสิเทออกแล้วก็เอาให้เบิ่งเนาะ ว่ามันโตใหญ่ปานใดพ่อแม่พี่น้อง นี่มันปูขี้ไก่พ่อแม่พี่น้อง ปูขี้ไก่ ทั้งพี้เพิ่นเอิ้นปูขี้ไก่ครับผม กินก็ได้อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันโตหน่อย เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งเด้อ ไทยดีก็ <coughs> ดักหนูแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง ดักหนูแล้วสิเข้าท่า อีปูนี่เอาไปดักหนู ตัวน้อยๆ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง มึงเด้อ ตัวนี้ปล่อยมันครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวจึงเบิ่งกันครับ เดี๋ยวตัวน้อยๆ ผมจะเอาออกเนาะ นี่ ตัวน้อยๆ ปล่อยมันพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ครับ ตัวประมาณนี้ครับ ตัวน้อยๆ ปล่อยมันไปครับ เดี๋ยวเทอีกอันกัน บ่เคยใส่จักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่เทื่อแรก เดี๋ยวสิพามาแก้มือใหม่อยู่หรอก แต่ว่าก็ได้เหยื่อไปดักหนูแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ย เอาอีปูนี่แนว เอาอีปูไปดักเอาครับ ดักหนู ถ้าตัวน้อยๆ จังซี่ผมก็สิปล่อยเนาะ เดี๋ยวเด้อ เลือกตัวน้อยๆ ออกก่อนครับ มันต้องไปดักหาหม่องใหม่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิย่างหาหม่องดักใหม่อยู่ นำน้ำเทินนี่มีหม่องดักหลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ถ้าเป็นตัวน้อยๆ จังซี่ผมก็สิปล่อยเนาะ มึงเด้อ เห็นบ่เนาะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ว่าเนาะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายอีปูให้เบิ่งว่ามันตัวใหญ่ปานใดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอาพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ สรุปผลงานกันครับนี่ ปูที่ผมได้ที่มาวางกับดักกุ้งเนาะ ดักกุ้ง แต่ว่าได้อีปู มันบ่มีกุ้งพ่อแม่พี่น้อง มีอยู่แต่ว่า อุ้ย กุ้งก็มีพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ แต่ว่าอีปูสิกินเบิดล่ะ นี่ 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 เห็นโตกุ้งอยู่ <laughs> นี่ บ่เคยดักจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่เคยดักล่ะ บ่เคยดักจักเทื่อ แล้วก็มันบ่ฮู้หลักอะเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เคยเฮ็ดอิหยังล่ะ เฮาบ่ฮู้วิธีว่าดักแบบใด เดี๋ยวผมสิไปศึกษาแล้วก็สิมาแก้มืออยู่พ่อแม่พี่น้อง หม่องดักหลายอยู่ อ่ะ เอาทีนี้เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอีปูนี่ นี่ กำลังพอดีเลยพ่อแม่พี่น้อง เอาไปดักหนู ก็ถือว่าได้เหยื่อไปดักหนูเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ อีปูขี้ไก่กำลังพอดีเลยพ่อแม่พี่น้อง พอดี พอดี อ่ะ สรุปสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง มาดักกุ้งกับดักสองหลัง นี่ครับ กับดักสองหลัง บ่ได้กุ้งหรอก แต่ว่าได้อีปู ได้อีปูกะ ผมสิเอาไปเป็นเหยื่อดักหนูเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จังใดกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับ ช่องพ่อใหญ่งัวเพล channel พ่อแม่พี่น้อง ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ คลิปหน้ากะสิไปดักหนูล่ะ เพราะว่านี่ครับ ได้เหยื่อแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นดักหนูกันครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตาล หวัดดีก่อน หวัดดีกันไว้ หวัดดีก่อน อ้าว ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ